ซื้อเฮาเดียวบ่
ซื้อเฮาเดียวสามสามแสนห้าขาหนึ่ง
โอ้โห
เบนี่อาลาวะ
นี่ ซีน ซีนหมูป่าทุกคนเลย
แต่ว่า มันคือ
อืม อืม หลายๆเต็มเนาะ
ได้คือ คือประเภท
ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ตามหาส้ม สบายดีตอนนั้น ตอนแรงๆเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ตอนแรงๆมื้อนี้สอนก็ไปจะไปทางเด้อได้ทุกคนได้อยู่เฮิรน เพราะว่ามื้อนี้นะบอกว่าเพิ่นไปซื้อหมูอยู่พุอยู่บ้านกระต้องทุกคนเลยถือว่าบ้านอัน บ้าวบุญสู้บ้านป้าเพิ่นเนาะเขาเจ้าได้หมูถือแหวนะทุกคนเลยเพราะว่าเลยไปซื้อนะมากับมันเขาบ่ปันแน่แล้วก็ เขาทีมงานเพิ่นหลายคนอยู่เด้อทุกคนเลย แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นซื้อหมดเท่าเลยเดี๋ยวเฮาติดตามนะครับส่งไปเบิ่งกันเดียวนะทุกคน ว่าชิ้นหมูที่เขาเจ้าซื้อมามันสิได้หลายสำเร็จนะทุกคนเลย เพราะว่าอันเขาเจ้าอันตกพูดขายบ่จักเลยแหละทุกคนเลยไปเพราะว่าเขามาเฮิดแล้วขึ้นต้องเฮิดแล้วทุกคนเลยเดี๋ยวตามนะครับส่งไปเบิ่งในสอนเด้อทุกคนว่าอันซีนที่เขาซีนหมูป่าที่เขาซื้อมาว่ามันสิหลายสำเร็จนะทุกคนเพราะว่าซีนหมูป่านี่มันหายากนะทุกคนเลยเขาน่าจะเอ็ดบีหลายด้วยทุกคนเลยไปเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งกันเดี๋ยวเนาะทุกคนเนาะ นี่ตอนนี้เราขึ้นมาฮอดเฮิดแล้วทุกคนเดี๋ยวเบิ่งซีนก่อน เขาเอากระโตกโกบอยู่ทุกคนเลย นี่ ซีน ซีนหมูป่าทุกคนเลย โอ้หนังมันทำมันเนาะคือสิตัวใหญ่ได้นี่ได้ นี่แต่บ่ฮู้ว่าก็ซื้อจากพูดมาเลยคน เดี๋ยวไปถามบ่ว่าก็มันซื้อจากพูดมานะทุกคน โอ้ถือว่าได้หลายเติบเลยทุกคนเลยนี่
เสื้อกระตารถท่าน
อืม
เบป้อง
เขาสิเฮ็ดได้เลยกินเนาะเดี๋ยวถ้าท่าถามเขาก่อน คำมาทุกคนเลย ถ้านึ่งข้าวสุกก่อนเขายังเฮ็ดกินเดี๋ยวเบิ่งข้าวเย็นเปิดเพราะว่า คำนั้นโซนก็นึ่งข้าวละ
เฮ้ยเงินเลย เงินเดี๋ยวเฮ้ยเลย
อืมเปิดแล้วทุกคนเลยตอนนั้นไอโซนก็สีได้เท่าเข้าก่อนทุกคนเลยเพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดกินซีนหมูที่เขาเจ้าซื้อมานะ
เออเฮามาขึ้นตอนแรกเหรอสิได้เอา
เดี๋ยวสิไปถามเมื่อวานก็เพิ่นสิเฮ็ดเดี๋ยวเลิกกินเนาะ บอกเท่าเลยเจ้าซื้อหมูนี่นะซีนหมู
นี่นะ คนละ แสนเช้ากับประปัน
ซื้อเฮาเดียวบ่
ซื้อเฮาเดียวสามสามแสนห้าขาหนึ่ง
โอ้โห แพงอะไรเนาะ
แบ่งมาสู้ได้
แบ่งบ่สู้วัดป่าเพิ่นอีเด้
ปั่นเดียวอีบ่
ปันเดียวอีสามพูด
เอออันนี้ชุมเจ้าสองคน
อืม
บิซ้ำบิซ้ำฮอดซีนหมู
อ่ะว่านางวะนี่
ซีนหมูบ้าน <laughs> เพอหมูป่านะมันหายากทุกคนเลยเพราะว่าเพิ่นเราซื้อก็แพงไงได้
ซอยเนาะ หมูปั่น
นี่ก็สองผู้ถือว่าสองคนมาร่วมเดียวนี่นะทุกคนยังได้ซำนี้นะ
นี่ก็เกิบวีได้นี่ก็
เฮ็ดแล้วกินเอ็ดลาบกินบ่
เอามันว่ามันว่ามันได้
ลาบกิน
เออเพิ่นว่าสิเฮ็ดลาบกินทุกคนในเดียวจะสอนเท่าเข้าแล้วก่อนยังซอยซีน
ละ
ยังซอยซีนแล้วสิได้เอ็ดลาบนะสะพรเมื่อเอาเบอร์พักอยู่
พระเจ้าดังนี่มัน
เดี๋ยวสิเท่าเข้า
มันนับเงินแล้ว
โอ้ย
มันหดร้อยโคตรเอานะ
พอดีนึงเข้าท่าซีนหมู ซีนหมูป่า
ว่า ว่าโทรกลิ้ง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  รับแหละมัน นี่ครับ
ข้าวฮ้อนๆกินกับลาบซีนหมูป่าเออคือ
บ่หมู่โทรจะโทรมา
คิดง่ายจุเฮามีป้าเดียวดอกเลยหมู่ว่าเพิ่นไปเลยส้นเดียวก็เลยว่าไปไปป้าเอ้ยย่า นะ
อันโทรหาโตถึงนั้นเขา มีครับ
มันมีสติมีใช่เขาไปซื้อถือโทรศัพท์ไป เขาสร้างโครงการนี่
บ่
โบกนี่
บ่ว่าเข้าไปตั้งไว้
แล้วแล้วมี โทรมาแล้วว่าอุ่นโทรถามเนี่ยได้ปันโอ้โห
เต็มติ๊บเลยเนาะ พอดีแล้วกับคนมาหลายนี่
ไปไปช่วยซีนบ่
<laughs> ทีมงานเราก็มานำ สิพันแล้วก็หมอก็คำบปันเพื่อนแน่
ยุ่งมันจะขาย
จะเฮ็ดไปนะ
ซอยหนังมันคือครับแกมน้ำไม่น่า
อ๋อซอยหนัง แกมน้ำอ้อยนาทุกคนหนังแฮมๆมันนะ คักเลย บิสมันบิสู้ซีนหมูบ้านเพราะว่าซีนหมูป่ามันหายากทุกคนมันเยอะน้อยๆเนี่ยซื้อก็แพง
มันมีมันเป็นหลายนะ
มันนี่มีมันบ่
หมู่บ้านนะเป็นหลายมันทั้งหมด
โอ้นี่ ซอยๆไปแต่แซ่บเออ
จะจะยำไป
เจอนี้บ่ โอ้โห สอนสิยำลองเบิ่งก่อน
ยำกะอ่อนหมูมันยังน้อยอยู่เด้
อืมจักซอนะเขาได้นะ
เข้าป่า
ซอป่าอืม
ยังน้อย
เขาได้ประมาณ
มีซ้ำเขาอันค่อยได้แล้วซ้ำ
มีซ้ำบ่
มีซ้ำ
มันจะได้นาน่ะ
คันเฮาไปได้ก็ต้องซื้อกิน <laughs> นี่คนเป็นเงินลาวนะเพราะว่าสองพูดได้ซะพูดว่าปันแน่ก็พูดว่าวาดได้นะ
มันจะได้ สุดยอดเลย แต่ว่า หมูป่านะหมูป่ามันมีซุปมีมัน
โลมเมื่อนะสองแสนสี่
มัน มันมัน
สองแสนสี่สิบพันทุกคนได้เป็นเงินลาวนะ
นำหมูป่า
เป็นเงินไทยประมาณ
มาเด้อทุกคนเด้อแซ่บๆเนี่ย
สี่ สี่ร้อยมั้งทุกคนเลยประมาณสี่ร้อยนี่แหละ
สีแซ่บแท้ก็คือแบบ เวลาลาบพุ่นละ
เพราะว่าเว้าเพื่อเงินขึ้นเงินลงทุกคนเลย
อันนี้เรียนค่าสะพอนเพิ่นสะพอนมาเอาพักเอานี่มา
นั่นนี่ สองเจ้ามา
เอานี่มาแล้ว
มาลาบกินน้ำเดียวนะพูดว่ามันก็พูดว่าวาด อืม ถือว่าได้บีหลายไปเลยทุกคนเลยเพราะว่ามันเป็นของป่ามันเยอะหายากแน่น้อยนึงแล้วก็ เขาเจ้าก็เยอะขายแพงแน่ทุกคนเลย กว่าจะได้มาก็มีแม้นง่ายๆเด้ทุกคนเลย
กินนั่นแหละ
ของป่านี่นะของแซ่บของดีมีน้อยคือเขาเว้ามาละ มันต้องขายแพงแน่น้อยนึง
ตอนนี้เราจะสอนเพิ่นมาจี้มาคิดทุกคนเลยน้ำซ้าย
น้ำกินบ่นี่เป็นน้ำใจ เอาไปใช้แล้วเราเองค่ะ
<laughs>
<laughs> เอาไปใช้แล้วเราเองถามเอามาคิดเลย
ได้โห
อ๋อแดดข้างในเลย น้องข้างใน
ละละ พ่อบอกมากินนี่นะ
อ๋อ
เอายามีพอแห่งโต
ได้บีท่า เราพักอยู่เฮิรนหมดแล้วทุกคนเลย
ได้หลายอย่าง
ได้หลายอย่างเลยโอ้ผักกะหล่ำนี่บ่
ทั้งผักผัก กระลำจะมี
ผักกะหล่ำใช่ผักสลัดบ่
ผักสลัด
เอออย่าผักกะหล่ำ
ปั่นนะนะ
นี่ตอนนี้ทางสาวพรเพิ่นกามาแล้วทุกคนเลยแต่เอาเบอร์พักอะ
สบายดีทุกคน
เพิ่นเอาเบอร์พักคุณเนี่ยมานะ
มาแล้ว เอาอันอันนี้มีผักเทิม
อืม
แล้วก็ผักโบงแล้วก็ผักหอมแล้วก็ผักข้าวทองน้ำ
โอ้มากินกับลาบหมูเนาะแต่แซ่บ
อืม สลัด
มันนั่งอยู่พี่
ๆนี่ทางเฮาก็ตำมาคิดเละแล้วทุกคนเลยถ้าสาวพรเพิ่นมาตาเอาพักอะ
ยังไม่ทันได้
สิได้ผ้าเดียวซอยก่อนมันกะซอยซีนก่อนนั่นนี่
พักนี่เป็นน้ำไหมเนาะ
พอพี่เลยก็เกมแล้วมันแล้วนะ ก็มาซอยซีนก่อนทุกคนเลยซอยกับสาวพร
นี่ก็หมดละ
จังพอแล้วมั้ง
เหมือนละบ่
นี่ก็หมดละ
มีหลายไปแล้วเนาะ
มีลายมีแต่หนังน่ะ
มา
โอ้
หาลื่นหมู่บ้านนะเข้า
เป็นแต่เป็นแต่เฉพาะมีเยอะมากเนาะ
หนามันนะ
เพราะว่าไปเมื่อวานนี่ก็เชื้อเฉพาะที่กินได้จ้ะ
โอ้มีเป็น
<laughs>
พัฒนาอยู่แล้ว
โอ้ไฟ
พัฒนาอยู่แล้ว
ไฟให้กินสะพอนธนะ
เออ
จีนนี่เป็นแล้วก็มา
มาไฟให้กินสะพอนธนะได้สะพอนมีค่อยให้ได้
<laughs>
ได้ให้กินแซ่บได้
ยังไม่ทันได้แล้วครับทุกคนเดียวอันทางเซลเป็นจะมาเอ็ดพี่เลออันเอานางกับซีนเอ็ดนั่นเลยนี่
ซอยก็ยังไม่แล้ว
ว้า บีบมะนาว
ขันมะนาว
ขันมะนาวหนังมาเชียว
หนังมัน
อืมขันมะนาว
หนังซี
ไปแก้มก่อนเนาะ
เอาไปแกมก่อน
อันนี้ก็ ซอยยังไม่แล้วอยู่
โอ้มะนาวเพิ่นน้ำลายก็ได้
โอ้มะนาวนี่น้ำลายนะมะนาวบ้านเมือง
คนซื้อเป็น
มะนาวน้ำดก
คนบีบเป็น
บีบเป็นอีโอ
โย่แนว้นะ
โอ้มันคือกับผู้บีบเองวะเชียว
เออขึ้นกับผู้บีบได้
อืมเออเกอเสื้อเกอแป้งโน่เนาะคันมะนาว
เป็นโนมีอะไรอยู่นะ
อันนี้ไปไปแก้มก้อนเนาะเชียวนี่เนาะ
อืม
เออไปแก้มน้อยหน้าก้อนเนาะ
แกมก่อน
โอ
เสีย้
ขักอะไรเนี่ย
เอาชิมดูแซ่บบ่
หมอค่ำนี่มักกินแบบนี้เนาะ
ชิมซิม
ชิมดู
โอ้แนวนะฮะ
ชิมดูแซ่บบ่
เอาไปเชื่อพักว่า
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวบอลซิมก้อนโลด
ซิมก่อนคอยซิมก่อนเด้อ
สะซอน
ป๊าด ตะซอนซิมก้อนเลย
เป็นเลยสะซอน
เห็นเลย
ชม
สมบ่
อืมผักเลย
ต้มเลือมันจังแซ่บ
ของการส้มมะนาวเนาะ
ใจ เนี่ยซิม
ซิมโลดจ้ะนะ
แซ่บอยู่วะ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว ออกก่อน
อืมแซ่บแซ่บ
กินไว้กินไว้
อืมแซ่บเลย สมคักขนาด
ออก ออกก่อนอ่ะยิบตอนไหม
ไปน้ำมืดไป
อืมชิมกับที่ชอบกัน
คำที่หนึ่งเนาะ
อืม
ของเฮาเต็มหมดแล้ว
อืมชิมกะมัดคักอะไรนะ อืมแซ่บแซ่บ
อืม
เดี๋ยวนะ
บีเห็นก็สึ
แซ่บบ่
ยกโป๊ดู
แซ่บแซ่บ
<laughs> มียกโปก็มีแล้วอีกบ่
สุดยอดกินชิ้นหมูป่า
เดี๋ยวเสีย ตอนที่ข้าถ่ายคลิป
ซอยก็ยังมีแล้วอยู่ทุกคนเลย
ยับไป
เป็นเดียวแล้วได้คือสะพอนกับมันมาวาดเป็นซอยต่อมันนี่กันนะ เป็นคิว
ปัน เรากินเถอะเนี่ย
เนี่ย
เนี่ยวันนี้ก็มันสิหมดนะ
ถือได้หลายเติบละ
เอาเลยเดี๋ยวนะ
เห็นป่ะ มันเคยไปได้ของคอยนะ
โอ้ยได้อยู่แล้วมันไม่ได้เด
คันแก่ หนึ่งนาที
โยรังมาทางมาไปทางมา
เริ่มเลยนะ
อ่ามันแตงโมมาป่ะ มาแตงโมมา
เมา
เออเจ้าหวอ
ป่ะ
ขับรถไม่ให้เพิ่น
เรียบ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 
เอาเจ้าครับ
เฮ้ยมาแตงโมไหม
ครับเจ้าฟาดตัวโคแล้วมันจักแรง เที่พุทธิ
นี่ทุกคนตอนนี้ก็ ซุ่มเฮาก็ซอยแล้วแล้วทุกคนเอ้ย เอ็ดเอาเลยสะพอน
โค
โคเอาบ่
โค
ซอยแล้วก็สิได้เอาไปโคทุกคนเลยนั่นนี่
เซอร์กระเทียมเซอร์กระเป็นโนแล้วก็โค
อ่ายังเหลือแต่กระดูกมันนะนี่
ได้แล้วจ้ะ
สะพอนว่าอย่าเอาไปโคซื้อโคกระเทียมปรุงเครื่องก็ไปโคนะทุกคนแล้วก็ยังสิได้มาปรุงเครื่องมันนะโคมันสุกแล้วก็ได้กินสีมือสะพอนอีแล้วมื้อนี้เสอะ
แซ่บแล้ว
<laughs> เออมื้อนี้ก็แซ่บอีแล้ว
ตั้งแต่ก้อยปลาพอดี
สะพอนไปกินแซ่บฮะ
เดี๋ยวก้อยปลากระแซบ
อืมก้อยปลาก็แซ่บได้ ไปเอาไปโคก่อนทุกคน
มันเค็มๆมันยังมันจะมีมด
เป็นด้วย มันเค็มแล้วมันยัง
เฮ็ดจะมันแซ่บเด้อ
พอ
คำนี้แซ่บลามาปันได้ปรุงเลยเข้มได้
น่ะ
อืม
คอยว่ามันสู้แล้วผมเก่ง
อ๋ออ๋อ
ปรุงเครื่องสิได้เอาไปโคทุกคนเลย ปรุงเครื่องมันห่อเนื้อห่อหนังนะ ก็เอาไปโค
อ้าวน้อยก็โดนไปกิน
มันน้อยแห้งเฮเนาะ
อืม แล้วมัน
ดีเป็นจ่าเนาะครับเอาซีนเนาะชนะครับเอาเนาะ
ไปเอาไปโคบัดนี้
เอาขึ้น ไปหมดนะ
เอาไปแล้วครับ
ไปซื้อประมอใหญ่กว่าสิ
<laughs> หม้อใหญ่กว่าศีล นี่ตอนนี้ก็พดแล้วทุกคนเลย
ลง
จะสุกกันนะสะพอนโคหึงได้บ่นี่นะ
เออชุกแล้ว มันชุกแล้วกับพ่อ
อืม
มันเคยจะชุกหมดแล้วคือมันชุกโตมันก่อน
โอ้กลิ่นหอมแล้วปรุงเครื่องกับโคเด้
เช็ดหม้อบ้าง
เตอ หม้อใหญ่กว่าศีลทุกคนเลย มันสุกสิได้เอามาปรุงเครื่องอีกจักหน่อยเจอมาคิดมาเกิดเป็นนอ
เออคือมันเย็นแล้วกัน
ปรุงเครื่องหอมเย็นพุ่นบ่
เออ
ปอกหม้อก็แม่นี่ทุกคนสุกละ
อย่าลืมได้ในเต่า
จะวาดโกงป่ะเนี่ย
เต่ากิน
เพราะมันฮ้อนดิ
กับเกิดคือโลตามมือที่เราเจียวไปแล้ว
เรื่องต่ำ
ตอนมันเย็น
โอ้
หูหูหม้อมันฮ้อน
โอ้ผมไม่เหอะ
ป้าหอมมาเลยนะ อืมหลายเติมเนาะ
ช่อยเนาะพอดีป้าให้มันเย็นจะแล้วก็ใส่ผักใส่
ป้ามันเย็นอีบ่
อืม
เย็นพูดแล้ว
อ่ะ
ตอนนี้สะโพดมันก็ซอยผักแล้วทุกคนเลย
โอเค เต็มนะ
สะโพดเป็นคนซอย
โอ้โหแม่
นะแม่
กุ๊กเอาบ่ เต็ม
ตอนตอนค่อยซ้ายนะ แม่เสียละ
เงียบพักเหรอ
นะโท อืม
เชียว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 
เอาตื้มอีบ่ตัวน้อยนั่น <laughs> ซื้อมะนาวสีส้มๆจักหน่อย
อืมน้ำลายน้ำมะนาวนี่นะคนบีบเป็นนี่ละ
<laughs>
กระบุงเนี่ย ถูได้เนาะจำนี้ เอเพชรบนหรือพีเพชร
อืม
เอารถในเรื่องอะไร
เลยอีสานนี่ค่ะ ได้แล้วบ่ ตักเบิ่งนี้อ่ะ
ว่าเพื่อว่าบีเพชรได้เนาะบักหลายเนอะมาคิดเฮา
เอารถเอาเพชรรถมันคัก
คิดตำไหมกะเผ็ดๆเลยบ่
ข้าวไปได้กินข้าวแต่เช้านี่
เผ็ดๆแซ่บๆไปเลย
แต่ละเพชรแห้งเนาะ
พักลงเลย
อืม
อืม ผักกะหลายหอมๆแน่
สภาพเสิร์ฟนะ
เป็นอันนั้นอยู่ก็มี โอ้ เป็นบ้าวโลง
จงใจจางแล้วนี่
อือหือหอมเลย
เถาะลงแล้วเนาะ
เทอะลงเลยเลย
เสื้อลายหอมลาย
อืม
พอละ เติมเกลืออีกจักหน่อยเนาะเพราะว่าบ่ว่าจามเนาะที่นี่
จามกินนี่ใช้มันจางบ่ <laughs> จามกินนี่นะ
กระล่นไหม อืมแต่เสะโอ้ย
ปลาโต
เพ้อซอยบ่ฟัง ยังเป็นเบอร์อยู่มอยนะ
<laughs>
อ๋อใช่ <laughs> ว่าพักหม้อ
โอ้ย
นี่คน
โดนไทย
ปลาโต แต่แซ่บลาปรุงเครื่องแล้วแล้วกะ
หอมแล้วว่าจะซ่อน
หอมแล้วเด้
อืม
อืม ได้หลายเติมเนาะ
อืม
เธอก็ไม่ได้มั้ง ได้
ไม่ได้เหรอ
แต่แซ่บละจะน่าก็สิได้ตามไปกินหมดซะก่อน
อืม
ตักไปกินคนๆบัดนี้
ผักเป็นกระตุกนี่ อันนี้จ้ะ จะไปเทิร์นทาง
ทักเราได้
มีได้พอแล้วเดี๋ยวนี้กัน
นี่ทุกคนตอนนี้ของกินโซนกันแล้วเลยทุกคนเอ้ยนี่ ลาบหมูป่าของกินแนวแซ่บทุกคนเอ้ย นี่ผักกินกับก็มีผักกะทองมีมะขิดิบแน่ มีผักสลัดสาวพรเพิ่นเอามาแต่เฮิรนเพิ่นทุกคนมา กินข้าวเล็กน้ำสาวซอนเด้อมื้อนี้กินข้าวแบบ กินข้าวกับทีมงานทุกคนเลยมันยังแซ่บกินหลายๆคนนะ อ่านี่
นอนอยู่พี่
ลงมือเลยทุกคนเลย เป็นแล้วแซ่บบ่
ครับเหรอ
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บสบายดี
เนาะในนี้
กินลาบหมูป่าก็แซ่บแน่ทุกคนเลยเบิ่ง
กินให้มันอิ่มนะ เมื่อนะ
สอนสิลงมือก่อน นี่
กินเหล้าอยู่วัดก็ต้องนะจอกเดียววัดกี้เอาเลย
ปลาโต
ว้าวเลย
มาแล้วเมื่อเลยก็
หาหน่อยอ่อนก็มันก็มีอันเพราะหน่อยแก่
ก็พินหมูป่า
นะนี่ แข็ง
ผัก
ไปตามมาควิดไหมเฮ้ยปัน ตามมาควิดไหม
ครับเลย
ตามระบบ
ไปเลยสะพอนแซ่บบ่
อืมแซ่บมาเด้อทุกคนเด้อกินข้าวแรงน้ำเดียว มากินข้าวบนจะโซนได้กินอาหารดีได้
กินหลายๆคน
แซ่บแซ่บแซ่บ
ไม่ต้องแซ่บ
น่าเป็นพักอันนี้นะเพิ่มมากนะ
มีเพชรจ้ะกัดมันคือดิบนำ
ว่าคุณหมอเรามีเสียงปาก
แซ่บแห้งทุกคน
มันชี้เหรอชี้ถุง
มาแล้ว
นี่ทุกคนตอนนี้สอนก็กินข้าวกินน้ำอิ่มไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเลยถือว่าคำมืดอยู่ได้ทุกคนเลยกินข้าวอิ่มแล้วก็แต่ละคนกับพาเดี๋ยวมือเฮินเพิ่นมันมาแล้วทุกคนเลย ถือว่าคลิปนี้ก็สอนกับท่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งสิมิละเดี๋ยวคลิปหน้าพบพอก็สอนใหม่ขอบใจผู้ติดตามนะครับส่งคลิปสอนตลอดมา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สอนนี่เด้อทุกคนบ๊ายบาย